สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอีกก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะเคยเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรมประจำภาคเหนือค่ะ และต่อมานะคะก็สถาปนาขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในปัจจุบันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ จะมีสถานที่อะไรสำคัญสำคัญกันบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ และสถานที่ที่นี้นะคะที่ลูกแม่โจ้เนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องเคารพนับถือค่ะ
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือศาลเจ้าแม่แม่โจ้ค่ะ
ซึ่งศาลเจ้าแม่นะคะจะตั้งอยู่ที่บริเวณอุทยานกล้วยไม้ และตั้งอยู่กลางสระน้ำเหมาะสำหรับการประกอบพิธีกรรมที่ต้องการความสงบ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวแม่โจ้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะอีกก็มายืนอยู่ที่อาคารช่วงเกษตรศิลป์ค่ะ และที่ด้านหลังอีกนี่ก็คือองค์พระพิรุณหรือว่าพระพิรุณทรงหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องหมายทางราชการของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ และก็ยังเป็นเทพเจ้าแห่งสายฝน ซึ่งนำความอุดมสมบูรณ์มาสู่พืชพันธุ์ธัญญาหาร เป็นสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ ของชาวเกษตรแม่โจ้ค่ะ และที่นี่นะคะเป็นอนุสาวรีย์อีกที่หนึ่งค่ะ ซึ่งท่านคือปูชนียบุคคลของชาวแม่โจ้นะคะ และเป็นผู้ให้วลีอมตะที่ว่างานหนักไม่เคยฆ่าคนไว้ให้แก่ลูกแม่โจ้ทุกคนค่ะ ซึ่งอนุสาวรีย์ของท่านนะคะ ตั้งอยู่หน้าบริเวณสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ และนี่ก็คืออนุสาวรีย์ศาสตราจารย์ ดรวิภาคบุญศรีวังซ้ายค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะอีกก็มายืนอยู่ที่อนุสาวรีย์พระช่วงเกษตรศิลปาการค่ะ ซึ่งรูปปั้นนี้นะคะก็คือคุณพระช่วงค่ะ เป็นบิดาของเกษตรไทยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ท่านยังเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ซึ่งลูกแม่โจ้ทุกคนนะคะ ที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือขับรถนะคะผ่านนะคะ ก็จะต้องยืนหยุดทำความเคารพกันค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสถานที่สำคัญสำคัญที่ลูกแม่โจ้ทุกคนต้องเคารพและนับถือค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครได้มาเป็นลูกแม่โจ้แล้วก็อย่าลืมมาเคารพนับถือกันนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะ อีขอฝากปรัชญาที่ลูกแม่โจ้ไม่มีคนไหนที่ไม่รู้จักค่ะ ที่ว่าลูกแม่โจ้เลิศน้ำใจ วินัยดี เชิดชู ประเพณี สามัคคีอาวุโสค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่โจ้โอบเราด้วยอ้อมกอดรัก ลูกแม่ประจักษ์ว่าแม่รักเรายิ่งชีวิต อบรมกัดเรา ของเราด้วยประเพณี เลิศน้ำใจวินัยดี สามัคคีอาวุโส